สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง The Science of Being Great หรือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ผลงานของ วอลเลส ดี. วัตเทิล สำหรับวันนี้เสนอ บทที่ ห้า การเตรียมความพร้อม หากคุณเป็นเหมือนพระเจ้า คุณก็สามารถอ่านความคิดของพระองค์ได้ และถ้าคุณปฏิเสธพระองค์ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงแรงบันดาลใจแห่งความจริง คุณไม่สามารถกลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ได้ จนกว่าคุณจะเอาชนะและอยู่เหนือความกลุ้มใจ ความวิตกกังวลและความหวาดกลัว ผู้ที่มีความทุกข์ใจ กังวลใจหรือหวาดระแวง ไม่สามารถเข้าถึงความจริงได้ ทุกอย่างจะถูกบิดเบือนไปจากสัมพันธภาพในจิตใจที่ถูกต้องเหมาะสม และคนเช่นนี้ไม่สามารถอ่านความคิดของพระเจ้าได้ หากคุณยากจนหรือกลุ้มใจกับธุรกิจและการเงินของคุณ ให้ศึกษาคำแนะนำจากศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งเป็นแนวทางแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะใหญ่หรือซับซ้อนแค่ไหน อย่างน้อยมันก็จะช่วยปลดความกังวลใจออกไป ผู้ที่มุ่งมั่นจะกลายเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยในที่สุด วาดภาพความคิดให้เป็นรูปเป็นร่าง เปิดใจรับพลังแห่งจิตวิญญาณ ลงมือทำทุกสิ่งที่คุณต้องการ ศึกษาหาความจริงจนกลายเป็นความคิดของคุณ และขจัดความกลุ้มใจออกไป ก้าวไปสู่แนวทางที่แน่นอนตายตัว นี่คือปัจจัยแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย หากคุณกลุ้มใจเกี่ยวกับสุขภาพ จงสร้างความเป็นไปได้ที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะบรรลุถึงทุกสิ่งที่ปรารถนา สติปัญญาเท่านั้นที่จะให้ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขกับชีวิต และพลังแห่งจิตวิญญาณจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคุณ หากคุณปฏิบัติชีวิตที่เรียบง่าย และใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม ความหวาดระแวงต่อสุขภาพที่อ่อนแอจะถูกขจัดออกไป การฟื้นตัวจากปัญหาการเงินและสุขภาพยังไม่เพียงพอ เพราะคุณจะต้องฟื้นศีลธรรมที่ดีขึ้นมาด้วย จงฟังเสียงมโนธรรมในตัวคุณ สร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้ทำสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม ละทิ้งความอยาก หยุดความอยากที่ครอบงำคุณอยู่ และควบคุมความอยาก เช่น การอยากกินอาหาร ต้องกินเฉพาะเวลาหิวเท่านั้น การกระทำทุกอย่างต้องเป็นไปเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณเท่านั้น จงปล่อยวางความละโมบโลภมาก มันไม่มีค่าใดๆต่อความปรารถนาของคุณ ที่จะมั่งคั่งร่ำรวย ความปรารถนาของคุณต้องเป็นไปตามทำนองคองธรรมที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อเป้าหมายทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพียงแค่สนองความต้องการของร่างกาย จงละทิ้งทิฐิและความหยิ่งยโส อย่าพยายามที่จะอยู่เหนือคนอื่น หรือเอาชนะผู้อื่น นี่คือจุดที่ชี้เป็นชี้ตาย หากไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็จะเป็นการเห็นแก่ตัวที่ร้ายแรง การฝึกฝนตัวเองที่จะควบคุมผู้อื่นโดยวิธีต่างๆ เป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว การดิ้นรนที่จะมีอำนาจเหนือคนอื่น คือการห้ำหั่นกันในโลกของการแข่งแย่งแข่งขัน ให้ออกมาจากที่นั่น สร้างแรงผลักดันแห่งชีวิตเท่านั้น อย่าได้มีความอิจฉาริษยา แล้วคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ ทรัพย์สินของคุณ คุณก็ต้องหามาด้วยตัวเอง ผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตน เท่ากับไม่รักในพระเจ้า อย่ามีจิตใจคับแคบทะยานอยาก จงแน่วแน่ที่จะตามหาสิ่งล้ำค่า และอย่าแกว่งไกวไปกับความเห็นแก่ได้ อันไม่มีมูลค่าใดๆทั้งสิ้น พิจารณาสิ่งนี้ให้ละเอียด และตั้งเป็นหลักศีลธรรมไว้ยับยั้งชั่งใจตัวเอง ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากใจ อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ถูกต้องได้เข้าครอบงำ และละทิ้งความเคยชินเก่าๆ นี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด และจงยืนหยัดด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณ แล้วคุณก็จะมีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ จบบทที่ห้า กลับมาติดตามบทที่หกได้ใหม่ในครั้งถัดไป ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ